ใช้รถน้อยไม่ค่อยเคลมทำประกันรถยนต์ สองพลัส สามพลัส ดีกว่าไหม ยุคนี้เป็นยุคของคนฉลาดเลือก เวลาเราเลือกอะไรก็ต้องเลือกสิ่งที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากที่สุด ประกันรถยนต์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันหลายคนอาจจะใช้รถน้อยลง หรือมั่นใจว่าเป็นคนขับรถดีไม่ค่อยชน ก็อาจจะกำลังสงสัยว่าทำอย่างไรถึงจะประหยัดค่าเบี้ยลงได้บ้าง SILKSPAN มีตัวเลือกที่ชาญฉลาดอยากจะแนะนำให้คุณค่ะ นั่นก็คือประกันรถยนต์แบบ สอง พลัสและ สาม พลัส แล้วประกันทั้งสองแบบนี้ดียังไง เหมาะกับใคร เราไปหาคำตอบกันค่ะ หนึ่ง ราคาถูกกว่า ข้อดีที่เห็นได้ชัดที่สุดของประกันรถยนต์แบบ สอง พัดกับ สาม พัด คือราคาค่าเบี้ยที่ถูกลงกว่าอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งที่ สอง พัดอาจถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ส่วน สาม พัดก็อาจถูกกว่า สอง พัดลงมาอีกเล็กน้อย เรียกว่าเซฟเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยทีเดียว สอง ความแตกต่างของประกัน สอง พัดกับ สาม พัดด้วยค่าเบี้ยที่ถูกกว่าของประกันรถยนต์แบบ สอง พัดกับ สาม พัดทำให้ประกันทั้งสองแบบก็มีข้อจำกัดในบางด้าน โดยหลักๆแล้วคือให้ความคุ้มครองในกรณีรถชนรถเท่านั้น ไม่คุ้มครองอุบัติเหตุแบบไม่มีคู่กรณี เช่น ชนรั้วบ้าน กำแพง กระถางต้นไม้ ส่วนข้อแตกต่างของ สอง พัดและ สาม พัดอีกเล็กน้อย คือ สอง พัดจะให้ความคุ้มครองกรณีรถสูญหาย ไฟไหม้ น้ำท่วมด้วยค่ะ ในขณะที่ สาม พัดนั้นไม่ได้รับความคุ้มครองในส่วนนี้ หลังจากทราบจุดเด่นจุดด้อยของประกันรถยนต์แบบ สอง พัดกับ สาม พัด คำถามที่สำคัญที่สุดคือ ประกันทั้งสองแบบเหมาะกับใคร ถ้าให้ SILKSPAN แนะนำประกันแบบ สอง พัดจะเหมาะกับผู้ที่มีประวัติขับรถดี ชนไม่บ่อย และรถมีอายุหลายปีแล้ว จึงอยากประหยัดค่าเบี้ยลง ในขณะที่ สาม พัดนั้นก็จะใกล้เคียงกัน แต่ก็จะเหมาะกับคนที่จอดรถในพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัย ไม่เป็นรถติดแก๊ส และไม่อยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมบ่อย เพราะแบบ สาม พัดนั้นไม่ได้รับการคุ้มครองในส่วนของรถยนต์สูญหายไฟไหม้หรือว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้คือข้อพิจารณาว่าคุณเหมาะกับประกันรถยนต์แบบ สอง พัดกับ สาม พัดหรือไม่ หรือถ้าคุณอยากประหยัดค่าเบี้ยให้ถูกลงไปอีก ก็มีอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจ อย่างการใส่เงื่อนไขค่าเสียหายส่วนแรก หรือ deductible ซึ่งเราจะมาอธิบายในคลิปต่อไปค่ะ
พิเศษสำหรับผู้ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ได้รับทันทีสิทธิ์ส่วนลดต่อประกันภัยรถยนต์ล่วงหน้าสูงสุดถึง ห้าร้อย บาท พร้อมรับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ใช้สิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องรอให้ถึงวันคุ้มครองนะคะ ขั้นตอนรับสิทธิ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงคอมเมนต์แจ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเราจะส่งลิงก์ลงทะเบียนให้กับทุกคน โดยเร็วที่สุดค่ะ อย่าลืมมาแจ้งรับสิทธิ์กันนะคะ